สวัสดีครับผมฟาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา รับชมรับฟังการเปิดราคา ควายอีกแล้วนะครับ โอ้โหควายฝูงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบ สิบแปด นะครับสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่าอยู่กับ อ่าเจ้าของคอก
ลุงบุญธรรม
เดี๋ยวนะครับผมจะข้ามลวดไปแล้วมีไฟไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มี ลุงบุญธรรม
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงเนาะ
อาลุงบุญธรรม
อ่าครับลุงบุญธรรม
พันเกตกร
ครับ
ตำบลถ้อยละคร
อยู่หมู่อะไรนะครับ
หมู่สองตำบลถ้อยละครอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ครับผม โอ้โหทั้งหมดกี่ตัวครับลุงเนี่ย
ยี่ยี่สิบสองตัว
ยี่สิบสองตัว ตัวไหนที่จะเปิดอ่ะ
ตัวลูกกระดึงใหญ่ครับ
แม่นี่นะ
ครับ
โอ้โหแม่นี่อย่างสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเข้าไปจับเชือกดิ
สวยมากเลยตัวเนี้ย
ส่วนสูงเท่าไหร่
ร้อย
วัดเมื่อตะกี้เนี่ย
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกนะครับส่วนสูงร้อยสามสิบหก แล้ว แม่เนี้ยเรากอมายังไงครับเนี่ย
เราก็มาจากอุทัยอ่ะ
อืมรู้ไหมว่าพ่อเขาเป็น ตัวไหน
มันเหล่าขวานตะแกะ
อันนี้เราลุงแกะใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ ก็จะเป็นอ่าชั้นหลานชั้นอะไรลงไปนี่นะ
ใช่ชั้นชั้นมัน
เหล่าลุงแกะนะครับตัวนี้ เหล่าลุงแกะก็จะเป็นควายอ่า ก็อยู่ลาดยาวอ่ะเนาะ
อยู่ระยะนี่เนี่ยแต่มันไปแผ่ไปไหนตอนไหน
อ๋อแล้วอยู่ในท้องมีลูกไหมครับ
มันเพิ่งทับอ่ะ
อ๋อเพิ่งทับเนาะ
มันเพิ่งทับ
เพิ่งทับได้นานยังครับเนี่ย
ดังผ่านลมแล้ว
เอาอะไรทับครับเอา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 ทับเทียมหรือทับสดครับเนี่ย
เนี่ยทับที่สดตัวนั้นนะ
อ๋อมีพ่อคุมฝูงอยู่เนาะ
มีพ่อนะ
อืมทับได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดวันแล้ว
ประมาณเจ็ดวันเนาะ แต่เมื่อตะกี้ก็ยังเห็นขึ้นอยู่นะครับไม่รู้เออนี่นี่ไม่แล้วนั่นนั่นนั่น
อืมมันจะขืนอยู่เลยทีนี้มันฮึก
นี่ครับตัวนี้คุมฝูงอยู่
ไอ้เปรี้ยวมันจะฮึก
เออเออ
ฟันน้ำนมอยู่เลยเปรี้ยวอ่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้คุมฝูงอยู่นะครับเนี่ยใช่ใช่ตัวนี้ไหมครับคุมฝูงอ่ะ
นี่แหละฟันน้ำนมด้วยเลยเนี่ยสองขวบ
<laughs> อายุเท่าไหร่เนี่ย
สองขวบก็ห้าเดือนได้มั้ง
เหรอสายอะไรเนี่ยสายอะไร
ไอ้ดาวดาวเหนือ
ดาวเหนือ
ครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่นะสองขวบ
สองขวบครึ่งกว่า
อือหือสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบบวกอ่ะ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วเนาะ
อืม
แม่นี้นะครับทับไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าก็ยัง อ่าไม่รู้ว่าติดหรือไม่นะครับ อ่ะ เปิดเท่าไหร่ลุง
เปิดก็ เก้าหมื่นกว่าแม่เนี้ย
แม่นี้เก้าหมื่นเท่าไหร่
เก้าหมื่น ห้า
เก้าหมื่นห้าเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับอยู่ในท้องเนี่ย
ด้วย สาม
ตัวที่สามแล้วเนาะ
ครับ
แล้วลูกอีกสองตัวเนี่ยไปไหน
ขายไปหมดแล้ว
ขายไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โห
ครับ แพงๆงั้นนะขาย
ให้ลูกสวยไหมให้
สวยๆดิ
อ่าแล้วแล้วลูกที่ขายไปตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ตัวเมียตวงตัวผู้ตวง
อืม
สวยลูกมันขายแสนกว่า
สูงเท่าไหร่ลูกที่ขายไปอ่ะ
สูงกว่านี้
แล้วแล้ว
ร้อยสี่สิบขึ้น
แล้วใช่พ่อพ่อตัวไหนทับ
พ่อไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อ เห็นนะครับ
แข้งขาดี มาดี
เออผมอยากจะถ่ายข้างหลังอ่ะลุงเบี่ยงได้ไหมอยากถ่ายข้างหลังเนี่ย ชื่ออะไรนะเนี่ย
บุญโชค
บุญโชคนะครับเป็นคุมเป็นพ่อคุมฝูงอยู่นี่สองปีกว่า
ฝันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนมนะ อ่าก็เขาก็จะมา ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้แหละครับเนี่ยแถวๆนี้แหละ สงสัยก็ต้องวันนี้ก็ต้อง ป้วนเปี้ยนอยู่ทั้งวันเนาะ
ครับ
แสดงว่าก็ต้องก็ต้องมี ก็ต้องอาจจะมี เอ่อเป็นสัตว์ก็ยังไม่ลงนะเนี่ยนั่นนั่นนั่น
อืมมันพืช
อ้าว เก้าสิบห้าใช่ไหม
ครับเปิดไว้
เบอร์อะไรลุงเบอร์อะไร
ศูนย์แปดเก้า เก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าสองสาม
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเก้าเก้าห้าเจ็ดศูนย์ ห้าสองสาม
ครับผม
ลุงบุญธรรม
ลุงบุญธรรมเนาะ นะครับเยอะมากครับ สำหรับฟาร์มนี้นะมีทั้งหมดยี่สิบกว่านะครับ มีหลาย เห็นมีเป็นโมล่าก็มีตัวหนึ่งใช่ไหม
มีมีตวง
เออ
เผือกก็มี
ครับ สนใจตัวไหนบางทีอาจจะ
อืม
มา
ราคาไม่
มามาชมแล้วก็อาจจะ
ราคาไม่แพง
สนใจก็คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้
ไม่ได้เปิดแต่ตัวนี้แต่ว่า
ครับ
บางท่านอาจมาเที่ยวชมนะครับถูกใจตัวไหนก็คุยกันกับลุงบุญธรรมนะครับ อ่าอยู่ที่หมู่อะไรนะลุง
หมู่สองสร้อยละคร
หมู่สองนะครับตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับแม่นี้ก็ชื่อแม่อะไรนะ
งาม
แม่งามนะครับเปิดแม่งามไว้ก่อนนะครับนำร่อง ส่วนสูงร้อยสามสิบหก ลูกอยู่ในท้องกำลังจะ ทับนะครับ ก็ทับไปแล้วแหละ
ทำไปแล้ว
มันทับไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะพาชม ที่ยืนยืนนี่นะฮะเพราะว่า นอน
ไปคบที่โคนแล้ว
นอนขี้โคลนนะครับก็เลย ก็เลยเป็น สีเดียวกันไปหมดเลย <laughs> เจ้าบุญโชคนะครับ เจ้าบุญโชคนี่ คุมฝูงจริงๆนะครับเนี่ย อ่านี่แหละคือลักษณะผู้นำครับ <laughs> อ่ะ
บุญโชคบุญโชค เลี้ยงไอ้บุญโชคตัวเดียวอ่ะทั้งฝูงอ่ะ มันจะวนมันกันดีจังอ่ะ
ครับ เอาละถ้าเมื่อชมสนใจนะครับก็โทรมาที่ลุงบุญธรรมนะครับเบอร์โทรก็ จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แม่งามตัวนี้เปิดไว้ที่ เก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้า เก้าหมื่นห้านะ
เก้าหมื่นห้า
อ่า ครับสนใจยังไงก็โทรมาที่ลุงบุญธรรมนะครับพิกัดก็ให้ไว้แล้วนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ อ่าชมคลิปมาตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดซับอ่าอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าไฟล์ Channel ชัยมงคลนี้มี คลิปอัพลงทุกวันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ